กลับมาครับขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพง สะพานหิน เข้าออกในชานชาลาที่หนึ่งสถานี นครสวรรค์ครับนี่ได้ จี อี เอ ครับ หมายเลขอะไรเอ่ย ก็รถดีล่าช้าสองชั่วโมงครับ สี่ห้า ผมมองไม่เห็นไม่ใช่ครับ ก็น้องไม่เห็นครับเอ ที เอ หมายเลขอะไรเอ่ยครับ ก็รถออกแล้วครับ รถออกแล้วครับ จี เอ หมายเลขสี่ห้าห้าสี่ครับ ไปแล้วออกจากสถานีนครสวรรค์ สถานี โอ้ สถานี ใน ถึงปลายทางสถานี โอ้ ขบวนรถธรรมดาที่สถานี ใหม่ ก็ขบวนรถธรรมดาที่สี่ศูนย์แปดถึงปลายทางนครสวรรค์ครับ ในชานชาลาที่สี่